หน่วยอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ ผู้ปกครอง เด็กเนี่ยสามารถบอกได้ถึงวัสดุอุปกรณ์ในการเวียนเทียน ตามที่ในคลิปนะคะ เมื่อเด็กๆได้ดูแล้วเนี่ย เด็กๆสามารถบอกได้หรือเปล่าว่าอุปกรณ์ในการเวียนเทียนเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณแม่ก็เขียนลงไปได้เลยค่ะ ตามที่เด็กๆบอกนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ เด็กเนี่ยสนใจในการฟังนิทานหรือไม่นะคะ เมื่อเด็กๆฟังนิทานแล้วเด็กๆสามารถเล่าเรื่องราวในนิทานได้ด้วยหรือเปล่านะคะ คุณแม่ก็เขียนบรรยายลงไปได้เลยค่ะ ตามที่เด็กๆเขาเล่ามานะคะ ว่ามีใครบ้างและเหตุการณ์นิทานเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กเนี่ยสามารถบอกได้ถึงการปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดน้อง 2 ขวบเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถบอกได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยพยายามบอกแล้วก็คุยกับเขานะคะ ให้เขาเนี่ยรับรู้ตรงนี้นะคะ ส่วน 3 ขวบเนี่ยน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ เด็กสามารถทำใบฮานและตั้งใจทำจนสำเร็จหรือไม่นะคะ ตรงนี้คุณแม่ก็เขียนมาได้เลยนะคะ อาจจะว่าใบฮานเนี่ยอีกวันสองวันสำเร็จก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าก็ทำเสร็จนะคะคุณแม่ แล้วก็เขียนไปตามที่เด็กๆเขาทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ